สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ น้องแป้งจะพาชมรีวิวรถคันนี้นะคะ เป็น hino FC9J 175 แรงนะคะ จดทะเบียนปี 2562 นะคะ คันนี้นะคะเป็นตู้แห้ง 3 บานค่ะ ยาว 5 เมตร 60 เซนติเมตรนะคะ กว้าง 2 เมตร 35 เซนติเมตรค่ะ นี่นะคะเราก็จะพาชมทุกจุดเลยนะคะ นี่ค่ะเป็นตู้3บานนะคะ ตู้ข้างหลังเราก็จะมี ตู้ด้านข้างอีกหนึ่งบานนะคะ นี่นะคะเราก็จะถ่ายคัสซีให้ดูด้วยค่ะ สามารถมาชมรถของจริงได้นะคะ หรือว่า ลูกค้าไม่สะดวกก็ชมผ่านคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะเราพาชมภายในตู้กันนะคะ นี่นะคะ สภาพสวยงามมากค่ะ มาชมเครื่องยนต์กันต่อนะคะ นี่นะคะ ฟังเสียงเครื่องยนต์ได้เลยค่ะ กาวเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบนะคะ แผ่นกันความร้อนก็ อยู่สภาพ สวยงาม สมบูรณ์ค่ะ นี่ค่ะ เครื่องยนต์อีกด้านหนึ่งค่ะ ค่ะ ถ่ายทำให้ดูทุกจุดเลยค่ะ ประหนึ่งเสมือนลูกค้ามาเดินชมรถเองเลยนะคะ นี่นะคะ ชมภายในรถกันต่อนะคะ นี่นะคะ ภายในรถก็ สวยงามค่ะ อุปกรณ์ครบนะคะ คันนี้นะคะ เบรกทิฟฟี่พวงมาลัยแอร์แบ็กค่ะ คันนี้วิ่งน้อยมากเลยนะคะ วิ่ง 62,644 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ นี่นะคะ จดทะเบียนปลายปี 2562 ค่ะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ ถ้าสนใจรถคันนี้นะคะ สามารถติดต่อน้องแป้งได้ที่เบอร์โทร 0957878907 ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ